สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้สวนหลังบ้านจะพามาดูต้น Rosemary นะคะ Rosemary บ้านเรามีอยู่กอหนึ่งเนาะ อันนี้วันนี้เราจะมาตัด ตัดบางกิ่งเขาออกนะคะ เดี๋ยวก่อนตัดเดี๋ยวถ่ายไว้ดูหน่อยนึงเนาะ ถ่ายไว้เตือนความจำว่าเลี้ยงโตไปถึงไหนแล้วเรามาตัดแต่งยังไงบ้างนะคะ เราจะตัดกิ่งนี้ออกเสียดายเหมือนกันนะ แต่ต้องตัดออกนะคะ เพราะว่า ต้นเขาใหญ่ เขาใหญ่แล้วจะไปท่วมอีกต้นอื่นเนาะ อันที่เห็นกลางๆนี่คือต้นบลูเบอร์รี่นะ บลูเบอร์รี่เรา เห็นกลางๆ แต่วันนี้เราจะมา ตัดต้น Rosemary Rosemary นี่ก็ มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เป็นทั้งสมุนไพร โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาดี ตาดี จะตัด เวลาจะตัดทำไมต้องเจอเต่าทองเนี่ย เต่าทองนี่ดีนะ เต่าทองเอาไว้กินเพลี้ย อุ้ย มีหลายตัวเนี่ย เดี๋ยวดูดีๆ ในตรงนี้มีอีกไหม นี่มีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ใครเห็นบ้าง นี่ตรงนี้นะคะ ตรงนิ้วโป้เรา กล้องจับให้เราไหมนี่ แอบอยู่ อุ้ย เราจะต้องเก็บ เราต้องเก็บแมงเต่าทองออกไปไว้ในกรีนเฮาส์ นี่สองตัว นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ เขาแอบอยู่ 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 โอ้ย ออกมาที่ออกมา เดินไปไหน อุ้ย ต้องเก็บแมงเต่าทองออกก่อน เอ้า จับไม่ได้ เอ้า ก็เดินไปเนาะ แต่ไม่รู้เดินไปไหนแล้วเนี่ย ไหนตาจะมองกล้องตาจะมองเต่าทอง สองตัวนะคะ ต้องไปไว้ในกรีนเฮาส์ หน้านี้ต้องไปหาเก็บแมงเต่าทองมาไว้นะคะ ออกเดินป่า นี่ต้นก็พุ่มใหญ่อยู่นะ ตอนนี้ปลูกมาสี่ปีแล้วนะคะ สูงแล้วเราจะให้ต้นเขาโตนะ เราไปเจอที่สวน บ้านคนอื่นเนาะเนี่ย ต้นเขาเท่าต้นไม้ต้นนี้เลยนะคะ เราจะให้เขาขึ้นแบบต้นไม้ต้นนี้เนาะ แต่เขาก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆนะ ดูกอเขา เดี๋ยวเอา เอาเต่าทองไปเก็บก่อน เต่าทองเราเอาไปเก็บ ดูคะน้าเราปลูกเมื่อกี้เอ้ยย้ายกระถาง เอาลงกระถาง เอาเต่าทองไปเก็บ เก็บในกรีนเฮาส์ก่อน นี่ อุ้ย เก็บตรงไหนดี เพราะว่าเราก็ต้องเปลี่ยนคะน้าเราออกไปเรื่อยๆเนาะ ปล่อยไว้ให้ให้กินเพลี้ยตามคะน้า ตามต้นคะน้านะคะ เดี๋ยวเขาก็บินออกไป เราก็เอามาปล่อยไว้หลายตัวเนาะ ก็หายไปเรื่อยๆ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน หาไม่เจอ เรากลับมาดู กลับมาดูต้น ดูสิเราจะตัดยังไง เราจะตัดยังไงกับต้น Rosemary เรา ถือกล้องมือหนึ่งตัดมือหนึ่งนะคะ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยเลือกกิ่งก่อน เดี๋ยวเราจะเลือกกิ่งตัดเนาะ อันนี้อันนี้คือ พันธุ์เขานะคะ อันนี้คือพันธุ์ Rosemary เรา ซื้อมาจากด็อบบี้ สองปอนด์ห้าสิบ ไม่แพงนะคะ ขึ้นดี เดี๋ยวเอาต้นออก เอาต้นนี้ไว้เนาะเดี๋ยวเอากิ่งนี้ออก เอาสองกิ่งนี้ออกนะคะ ตัดลึกๆเลย ยังไงดีเนี่ย ต้องจะสั่นๆหน่อยนะคะ อยากเอาเออเอาอันนี้เลื่อน ไม่ได้ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาอันไหน อันนี้เล็กๆมีแต่ต้นผักเสี้ยนฝรั่ง นี่นะคะเรา อยากเลื่อยเลื่อยไม่ถนัด จับกล้องมือหนึ่งนะคะเราไม่มีมือกล้อง เราขี้เกียจตั้งกล้องเราตั้งกล้องก็ไม่ได้ เดี๋ยว อุ๊บอุ๊บเดี๋ยวขอวางกล้องไว้ก่อนเนาะ วางกล้องยังไงดีเนาะ วางกล้องแป๊บหนึ่ง วางกล้องแป๊บหนึ่งเนาะไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นไม่เห็น เห็นไหมเห็นไหม อยากจะเลื่อยก็อยากจะเลื่อย โอ้กินกินออก เลื่อยเอานะคะ สรุปได้เลื่อยเอาแล้วเนี่ย โอ้เลื่อยถึง สองกิ่งเลย สองกิ่งเลยนะคะ เรามาดูกัน เลื่อยทีหลุดสองกิ่งเลยเนาะ ชุบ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 แป๊บเดียว สองกิ่งเราออกมาแล้วนี่ โอ้ เหนื่อยทีเดียวสองกิ่ง ออกมาแล้วนะจ๊ะ โอ้ยหอมมากเลยเอาไปชำก็ขึ้นนะ ชำไว้ ใครอยากได้ก็เอาไป โอ้หอมมากเลย ใหญ่อยู่นะ ยาวทั้งใหญ่เลย กิ่งเขาหลายปีเนาะ วันนี้แดดดีนะ แต่แดดมาเป็นช่วงๆ อันนี้มันบ่ายโมงนะคะ แดดออก แดดออกมองเห็นถนัดไหม ตาเรามองมันย้อนแสงนะคะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่ ต้นรูปบาทเรา เมื่อกี้ต้นอ๋อไม่ได้บัง บังมิดไม่เห็นต้นรูปบาทเราเลย นี่เราปล่อยออกแล้วนะคะ มาตัดแต่งเนาะ ให้เขาขึ้น กิ่งนี้ให้เขาขึ้นไป จะได้เป็นต้นที่ขึ้นสูงสูง ไหนอยู่ฝั่งนี้ดูดิ มันจะไปติดกับกำแพงหรือหรือไอ้ รั้วมากก็ไม่ได้เนาะ ประมาณนี้พอดี เราจะให้ต้นเขาใหญ่ๆนะคะ เราเลี้ยงก็เราไปเจอ ที่หน้าโรงแรมที่เราไป holiday เห็นแล้วเราชอบ เราก็อยากได้ ดูสิ เงาเงา ไอ้ข้างล่างก็จะมีต้น ต้นผักเสี้ยนฝรั่งขึ้นเต็มเหมือนกันนะเนี่ยอีกหน่อยก็ได้เก็บดองรอพักนึง ถ้านั้นเก็บต้นผักเสี้ยนฝรั่งดอง อันนี้คือ พันธุ์ของเขานะคะ เสียบไว้ที่เดิม เมื่อกี้ออกมาจากตรงไหนเมื่อกี้ เหน็บเหน็บไว้ตรงนี้แหละ เหน็บเหน็บไว้ เริ่มผุแล้วเสียง โอ้ยมอไซค์ใคร แดดออกก็อย่างเงี้ยฝรั่ง ฝรั่งไม่มีแดดนี่ดีที่สุดละ ถ้าฝรั่งมีแดดนี่ยิ่งยิ่งกว่าประเทศไทยนะเสียงโวกเวกโวยวาย ลั่น แรง คนเราเนาะ อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันหมด ก็จะประมาณนี้นะคะ Rosemary เรา สวยงามไปดูอ้อมๆฝั่งนู้นดูดิ ดูฝั่งนี้ โอ้ ของเยอะนี่ดูฝั่งนี้ ยังเป็นป่าอยู่เลย เห็นไหมยังเป็นป่าอยู่นะคะ ต้น Rosemary เรา โอ้ หนาอยู่นะ ต้องเอาต้นนี้ออก แมลง อุ้ยแมลงอะไรมันมาเร็วจังเลย เห็นแมลงในคุไหมคะ แมลงอะไรไม่รู้ ต้องฉีดยาแมลงอันนี้จุลินทรีย์ขึ้นเองเนาะสีแดง ขวดเชื้อเขาอะไร เดี๋ยวเอาไปไปรดน้ำ เขาจะขึ้นเอง นี่ต้องเอา จะมาดูมุมนี้ ลากกระถางออกไป มาดูมุมนี้ว่าโอเคไหม มุมนี้ก็โอเคอยู่นะ ถ้าเขาขึ้นสูงๆ Rosemary Rosemary นี่เอาไปใส่สเต็กอร่อยนะคะ เอาไปใส่สเต็กหมู จะเข้ากัน แต่อันนี้กิ่งนี้ กิ่งนี้ฝนตกเนาะ จะทอดยอด สวย หนาวหนาวเมื่อกี้ก็สวยนะ เมื่อกี้ทอดยอดอย่างสวยเลย เนี่ยใบที่ทอดยอดใหม่ สวย ต้นเขาเริ่มไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องดูแลเยอะแล้วนะคะ รดน้ำแค่ปีเดียวปีสองปีสามมาเริ่มปล่อย ปีที่แล้วเราก็ไม่ค่อยได้รด ปีที่แล้วนี่ต้นไม้ทุกต้นในสวนไม่ค่อยได้รดเลย ประหยัดน้ำลงได้เลย ประหยัดน้ำลงได้เลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ลดอยู่ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์นะลดน้ำ มันคิดว่าจะเอากิ่งนี้ออกหรือเปล่า เพราะต้องเลี้ยงให้ต้นมันใหญ่ กิ่งนี้นะ เราไม่ได้ปลูกกินไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ปลูกไว้ประดับสวน ปลูกจัดสวนให้สวยงาม ค่อยๆทำไปเนาะ เพราะว่าเราซื้อต้นเล็กมาปลูก เราไม่ได้ซื้อต้นใหญ่เลย ทุกอย่างก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ ดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ อันนี้เขาเขาขึ้นเม็ดมันร่วงเราขึ้นก่อน ก่อนหนาวจะมา มันก็จะจะชะลอรอหน้าหนาว พอสปริงมาเขาจะโตกว่า อีกไม่ เดือนหน้าเก็บ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เริ่มทอดยอด ให้เขาใหญ่ๆเก็บดองได้แล้วอร่อยนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่ง อร่อยพอๆกับผักเสี้ยนไทย กินอะไรเหมือนกันหมด แต่ว่า ถ้าถ้าถ้าอันนี้เขาใหญ่ อร่อยกว่ากรอบ หันมาต้น โอ้ย รถมอไซค์ใคร รถมอไซค์ใครแดดออก เรามาดูรอบๆต้นนะคะ รอบต้น โอ้ โอ้ย มอเตอร์ไซค์ใครเด็กหรือเปล่าเนาะ บ้านเราอยู่ตรงสี่แยกหมู่บ้านเลยเนาะ เสียงก็จะดังๆหน่อย ดูรูปบาท รูปบาทใครที่ชอบเปรี้ยวๆนะคะนี่ แกงส้มแกงเปรี้ยวอะไรว่าไปเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวจี๊ดสำหรับเราทอดยอดขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ปีที่สามนะ ปีที่สามแล้วรูปบาทเรา ไม่ได้ทำอะไรปล่อย เอามาไว้ตรงนี้เพราะมันเบียด เบียดต้นนั้นขึ้นเพราะว่ารากเขาเขาโต ก็เลยมาเบียดต้นนี้ไว้ ตอนนี้ก็ยังมาคะเนคะนึงคะเนอะไรของเราเนี่ยจะทำกับต้น Rosemary เรายังไงดี เพราะว่า เขารากเขาเริ่มจับแล้ว พอรากเริ่มจับแล้วเราต้องมาคิดดูสิว่าเขาจะโตไปแบบไหน โตไปทิศทางไหนที่จะสวยงาม ใครมีไอเดียแนะนำเราด้วยนะคะ เริ่ม เริ่มแบบไม่ต้องซื้อต้นไม้เข้าบ้านแล้ว เริ่มประหยัด ปีแรกเลยหมดตั้งหลายตังค์เหมือนกันนะ ดูสวยงามแดดออกสวยงามมากเลย ดู แต่รูปบาดขึ้นไปสวยงาม อ้าวเราเจออีกแล้ว เราชอบมากเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมอู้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 บินไปไหมหาย <laughs> ทำเป็นร่วงโอ้ยนี่บินมาข้างล่างเราจะเอาเข้าไปใน เราจะเอาเข้าไปใน กรีนเฮาส์เราต้องไปหาทีละกิ่ง หาทีละกิ่งนี่ที่เราตัดออกมานะคะ เราต้องมาแอบดูทีละกิ่งแล้วแหละ เพราะเรากลัวเขา กลัวเขาติดไปอันนี้คือถ้าคนประหยัดหรือ จะเอาไปใช้นะคะเด็ดเด็ดใบเขาเนี่ย เด็ดเด็ดขายใบเขาแล้วตากแห้ง เด็ดใบตากแห้งแล้วเอาไว้ใส่อาหารได้ หรือไม่ก็นี่สดๆนี่ ใส่สเต็กโอ้ หอมดีมากเลย ชื่นใจ ไม่ค่อยกินแล้วมันก็เยอะเวลาคนไม่กินมันก็มี มันก็เยอะ เขาชอบอากาศหนาวนะคะ นี่ วันนี้พามาดูสวนอีกเหมือนเดิมนะคะ เราก็ตัดออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้จะเลิกตัดยอดยอดเขาเนาะ เลิกตัดยอดยอดเขาไว้ทำกับข้าว ตัดแช่ตู้เย็นดูยอดสวยมากเลย ยอดสวยงาม ดูต้นที่เราตัดเสร็จแล้วพอแค่นี้นะคะ ดูฝั่งนี้ นี่จะได้เข้าขึ้นตรงเนี้ย ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวปีหน้าก็ต้นเท่าแขนนะ เนี่ยกิ่งกิ่งเขาค่อยๆปล่อยเขาโตออกไป ต้นเขาก็จะประมาณนี้ ดีไม่ดีต้นนี้อาจจะได้ตัดนะ กิ่งมาฝั่งนี้ถ้าต้นโน้นเขาใหญ่ ต้นโน้นเขาใหญ่กิ่งนี้อาจจะได้ตัด นี่ยังไม่แน่ใจนะคะ จะเลี้ยงยังไงดี เพราะว่าเราเน้น หรือว่าเอาออกเลยจะได้ไม่แย่งอาหาร แต่ดูอีกทีนึงนะ หรือว่าเราจะเอาเลยออกเลยดี เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เดี๋ยวดูอีกนิดนึง เดินดูรอบๆอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนอะ วันนี้จะแต่งให้สวยเลยนะคะ ตัดมาตัดไป เอาไว้สามกิ่งนะคะ โอ้โห สามกิ่งก็เหลือเฟือเนาะ เราก็จะให้เขา อันนี้ก็ไปฝั่งโน้น ฝั่งซ้ายฝั่งขวา นี่แล้วก็อยู่ตรงกลาง ต้นตรงกลางนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ให้เขาขึ้นสูงเลย นะคะดูใกล้ๆนี่ ให้เขาอยู่แบบนี้นะคะเขาจะได้ขึ้น ตามที่ต้นเขาเอ็นไปแล้ว เราก็จะเลี้ยงเขาต่อไป ประมาณนี้ปีนี้ตัดแต่ง ปีนี้ตัดแต่งอย่างเดียวเลยเนาะเพราะว่าต้นไม้เขาเริ่มโตเริ่มใหญ่ เริ่มแข็งแรงละ เราก็ตัดแต่งอย่างเดียวเลย นี่มาต้น เกากี้แล้วก็ตัดแต่งปีที่แล้วเกากี้ก็ตัดแต่งตัดแต่งสูงเกินไปมันมันยังรกนะคะเราเลยตัดต่ำลงมาอีกแค่ ศอกกว่าๆเนาะ แล้วมาตัดต้นโรสแมรี่เรานะคะ ให้เหลือสาม สามกิ่ง สวยงามไหมคอยดูตอนต่อไปนะคะ ก็สูงอยู่นะสูงอยู่เป็นเม็ดอยู่นะคะถึงเขาจะตัดแล้ว สูงอยู่เป็นเม็ดอยู่นะคะ นี่ จะได้ไม่แย่งอาหารจะไม่เปลืองเนื้อที่เนาะเพราะว่าสวนเราเล็ก ที่เราตัดได้นะคะ โอ้ตัดออกเยอะมาก ตัดออกเยอะกว่าที่เก็บไว้อีก <laughs> กิ่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะทั้งเลื่อยทั้งกรรไกร ใครที่ติดตามเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์ไว้นะคะว่า คอมเมนต์แนะนำว่าตกแต่งอะไรยังไงนะคะช่วยกันออกความคิดเนาะเพราะเราทำสวนหลังบ้านขึ้นมาเพื่อผ่อนคลาย เพื่อ มาดูว่าปลูกต้นไม้ที่อังกฤษกับที่ไทยเป็นยังไงนะคะ แล้วเราอยู่ที่นี่เนาะเราก็ไม่รู้อยู่นานขนาดไหน เราก็อยู่ของเราไปเรื่อยๆนะคะเราอยู่นี่ก็ สิบกว่าปีแล้วเนาะจะยี่สิบปีแล้วเราก็คงจะอยู่ไปเรื่อยๆนะคะยังไม่รู้เราก็จะปลูก ปลูก สวนครัวปลูกอะไรหลังบ้านเหมือนที่ไทยนะคะปลูกกินครัวเรือนนะคะ มีก็แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบชีวิตบ้านๆชีวิตอยู่แบบ บ้านๆเหมือนที่ไทยเหมือนเหมือนที่ไทยและนำมาใช้ที่อังกฤษนะคะใครที่ติดตามอย่าลืมคอมเมนต์แนะนำเราหรือ ชวนเราคุยอะไรก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พามา ตัดแต่งต้นโรสแมรี่นะคะ วันนี้อากาศดีก็จะมีเสียงคลื่นรบกวนต่างๆทั้งรถมอไซค์ทั้ง อันนี้เป็นเครื่องร่อนโอ้โห เห็นไหมถ่ายให้ดู โน่นเครื่องร่อนนะคะอันนี้เป็นเครื่องบินเล็ก เอากล้องไม่จับ จับแล้ว กล้องไม่จับนะคะ นี่เป็นเครื่องบินเล็กนะคะ วันนี้มีคลื่นรบกวนต่างๆ นานาทุกอย่างเลยเนาะ <laughs> ไปไกลละ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะพาไปตัดแต่งต้นอะไรหรือทำอะไรนะคะ ในสวนหลังบ้านของเรา สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ